สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอีคิวสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พอดีพาไปสุเบิ่งรอเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปหาเบิ่งสวนว่าน้ำมันสิขึ้นบ่พี่น้องเนาะ พอดีคิดว่าต้องน้ำขึ้นเพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งทั้งฝนตกทั้งลมเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ ลมแล้วบัดที่นี่ไฟก็ดับพี่น้องหมดคืน
มีรถล้างรถเดียว
เอ่อพอดีก็นอน
รถ
นอนคือว่านอนร้อนนะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไฟดับพากันนอนฮ้อนกับน้องอีคิวเนาะ คิว คิวเพิ่งตื่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องพอเดินพาไปชมกันเลยพี่น้องเฮาวันนี้ ครับ เดี๋ยว พอเดินเป่าเงี้ยให้ป่าน้ำเนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง พอเดินก็คิดว่าน้ำสิท่วมให้หน้าล่ะพี่น้อง เพราะว่า ฝนมันตกแห้งเนาะพี่น้องทั้งลมนะพี่น้องเบื้องต้นบักท่านเนาะ ต้นบักท่านเอียงมาทั้งพีเลยนะพี่น้องเนาะลมมันมาทั้งพีเนาะ ลมแห้งเลยพี่น้องเมื่อคืน ประเด็นว่าแล้วเอาน้ำต้องท่วมให้หน้าวะ ท่วมอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เสียงป่า ป่าก็จะขึ้นมาถึงให้หน้าพี่ละพี่น้องน้ำเต็มหมดเลยมัน เดี๋ยวอัน ประเด็นจะสิมาให้บ่อนี่เนาะพี่น้อง ก็เต็มเลยพี่น้องป่าขึ้นมาเต็มเลย อืม สานี่น้ำก็เต็มเนาะพี่น้องเนาะล้นมาฮอดพี่แล้วเนาะ โอ้ ท่วมเขาพอเด่นเลยพี่น้องหมองนี่ พอเด่นหมองพอเด่นเอาปุ๋ยใส่บ้านนี่เนาะ ก็ถือว่าน้ำ เต็มสิรวดหากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผางยางทั้งนั้นบ่ได้พอเด่นเพิ่นได้อ้อล้อมอยู่ โอ้น้ำล้นออกมาสิเนาะพี่น้องเนาะ น้ำล้นผายางพอเด่นออกมาแล้วเนาะ น้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวพี่น้องตกแห้งอีหลีเมื่อคืนนี่ก็ทั้งลม ลมก็แห้ง ไฟก็ดับนอนห้อนขนาดพอเด่นเป็นคนขี้ห้อนอยู่แล้วพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนขี้ห้อนวันนี้นอนห้อน พอเด่นเดี๋ยวเห็นกบบ่มันเต้นเนี่ยนะเต้นสิออกด่างแต่ออกบ่ได้เห็นว่ามันกบเพิ่นเป็นหยัง เดี๋ยวพอเด่นสิพาไปเบิ่งเนาะ ติดอย่างเนาะเดี๋ยวท่านพาเบิ่งเรียนเห็นว่าวับแปมๆอยู่หม้องหนึ่ง กบยังพี่น้องในน้ำมันท่วมไปหมดแล้วเนาะ เออกบอีหลีพี่น้องกบมันสิเต้นเข้ามาในด่างเนาะอยู่ทางนอก มันอยู่ทางนอกเนาะ เออ ใช่ป่ะ มันเต้นอยู่นี่แหละ โอ้ยน่าหรอวะ โอ้ กบเพิ่นอยู่ทางนอกเลยพี่น้อง ทางนอกเพิ่นสิเต้นเข้ามาเต้นเข้ามาบ่ได้เนาะ มันใส่ไปแล้วพี่น้องบ่เห็นเต้นอยู่ซื่อนี่แหละ มันเต้นอยู่ในด่างอยู่ออกไปมันสิเต้นเข้ามา ครับตอนนี้น้ำก็ท่วมเนาะ น้ำท่วมมาแล้วตรงนี้พอเด่นได้ล้อมด่างก้อนนี่ ล้อมด่างแล้ว ทางนี้เพิ่นก็มีน้ำเนาะให้หน้าเพิ่น เสาก็เอ็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดินมามันหลวมฝนตกมาแต่ดินหลวมจังซี่นะ โอ้กระยวงสิล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้น้ำท่วมแล้วพี่น้องท่วมเขาแล้ว พอเด่นตอนแรกพอเด่นก็คิดว่าพอเด่นบ่ได้อัน ห่วงเอาเขาดอกพี่น้องเพราะว่าพอเด่นรู้จักว่าน้ำมันสิท่วมอยู่ พอเด่นนี่อาศัยสิเลี้ยงปลาพอเด่นกะว่าสิ อ้อมหมดนี่เนาะพอเด่นสิ เลี้ยงปลาแล้วก็เจาะน้ำบาดาลใหม่นะพี่น้อง กะว่าสิเลี้ยงปลาเฮ็ดนาหน้าแล้งน้ำนะพี่น้อง เฮ็ดให้ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้องพ่อบ่ได้ซื้อเขาหลายเนาะ นี่พอเด่นก็เอาเหี้ยมาให้ ให้ให้ปลาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ปลากับเพิ่นก็ไปได้หมดสุหม่องเนาะพี่น้องเนาะเนาะ ก็ถือว่า นั่นนะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นหลายเนาะ โอ้ยผู้ใดมาเปิดเพลงเนาะ ครับ อันเมื่อนึงนะ ผู้ใหญ่บ้านทั้งในผู้ใหญ่บ้านเปิดเคียงเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นก็จะได้เอาดนตรีใส่เมื่อนึงนะเนาะเพราะว่ามันเขาผิดกฎอยู่ทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พ่อเด่นก็มาเลาะเบิ่งสวนเนาะพี่น้องน้ำท่วม เลาะเบิ่งให้หน้าเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วม ครับพ่อเด่นมาเอาอย่างเงี้ยให้ปลาอาหารให้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ เต็มไปหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปลากระไรพี่น้อง เอาแย่ป่าเนาะพี่น้อง ปลาให้นี่บ่ได้ปล่อยคือมีปลาบ่อนเนาะแสดงว่าปลาบืนขึ้นมาเนาะพี่น้อง ให้ให้ แสดงว่า ปลาปลามันบืนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ปลาบ่อนแสดงว่าปลาบืนขึ้นมา ครับเดี๋ยวไปให้ข้องใส่ไก่พี่น้องเฮาไป ลมมาเมื่อคืนนี่พัดตัวนี้ลมเลยเนาะพี่น้อง ลมแห้งเมื่อคืน ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ประเด็นพามาชมบรรยากาศ หลังฝนตกซื่อเนาะพี่น้องเนาะว่าน้ำมันสิน้อยสิหลายปานใดอยู่ คุณประเด็น อันคลิปนี้ประเด็นก็สิ เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพบกับประเด็นใหม่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ